สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงหลังศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศในคู่ที่ไม่ได้มีทีมชาติไทยของเราแข่งขันแต่ว่าค่อนข้างอยู่ในความสนใจของแฟนลูกยางในบ้านเรามาฝากกัน กับคอมเมนต์สุดเดือดของแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีหลังความไม่พอใจต่อคำพูดของโค้ชชาวอิตาเลียนอย่างจิโอวานนี่ กุยเด็ตติที่ได้ถูกเผยแพร่ออกมาหลังเกมที่เขาพาทีมชาติตุรกีพ่ายกับ Italy คาบ้านไปแบบ สาม เซตรวด โดยสื่อวอลเลย์บอลของตุรกีบางสำนักได้มีการตีพิมพ์คำให้สัมภาษณ์ของเขาหลังเกมที่มีส่วนหนึ่งที่ได้พูดประมาณว่ามันโชคไม่ดีที่แมตช์นี้เป็นไปอย่างที่ผมได้คาดไว้มันเป็นไปในทางที่ผมได้มองเห็นมันผมเสียใจที่จะระบุว่าเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติ Italy ในตอนนี้ เราได้ทำทุกสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วแต่เราก็มีสองเซตที่เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จากคำกล่าวของเขาที่ออกมาในแง่มุมนี้ก็กลับได้สร้างความไม่พึงพอใจให้กับแฟนลูกยางชาวตุรกีหลายๆคนกันเป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเขาได้มี feedback ต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากเกือบพันคอมเมนต์ของพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาวตุรกีคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงคำพูดของโค้ชกุยเดติว่า ถ้าคุณกล่าวอะไรแบบนี้คุณจะสามารถยืนหยัดในฐานะโค้ชและทำให้ทีมของคุณมีความทะเยอทะยานได้อย่างไรผู้เล่นที่คุณมีต่างอยู่ในระดับที่สูงมากและคุณก็มักรักษาผู้เล่นเดิมๆเอาไว้อยู่เสมอแต่บอกว่าผลเป็นไปตามที่คาดไว้อย่างนั้นหรือ ซึ่งคนต่อมานี่ได้มาบ่นต่อไปว่า คุณมักพูดสิ่งเดิมๆในทุกความพ่ายแพ้ต่อ Italy ถ้าคุณแค่มีแรงศรัทธาอีกสักหน่อยคุณจะสามารถใช้ผู้เล่นที่นอกเหนือจากชุดคลาสสิกที่คุณตั้งไว้ในหัวและบางทีเราอาจจะได้เล่นในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่าหลังจากคำกล่าวนี้ผมจะไม่ขอขอบคุณชายคนนี้ในการทำงานของเขาอีกและก็ไม่ต้องการให้เขาได้คุมทีมนี้อีก นี่คุณล้อเล่นกับชาวตุรกีอยู่หรือเปล่า ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อว่าถ้าโค้ชของเราเองยังไม่มีความศรัทธาเลยงั้นเราจะลงสนามไปแข่งขันกันทำไม ส่วนคนต่อมาก็มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า หากเกมการแข่งขันมันเป็นไปตามที่คุณได้คาดไว้แล้วทำไมคุณถึงต้องโมโหระหว่างเกมล่ะ เราเข้าใจในความสิ้นหวังของคุณจากคำกล่าวของคุณนะแต่นี่มันไม่ใช่การสนับสนุนและการสร้างแรงจูงใจที่สาวๆในทีมของเราสมควรได้รับส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กึ่งตั้งคำถามกับกุยเดติครับว่า คุณได้คุมทีมนี้มาห้าปีแล้วถ้าเราไม่อยู่ในระดับของ Italy ในตอนนี้คุณคิดว่ามันคือความผิดของคุณอยู่บ้างไหม ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า มันน่าจะดีกว่าที่เราจะมีโค้ชชาวตุรกีแทนที่โค้ชที่ยอมรับความพ่ายแพ้ในการเล่นกับ Italy และก็เซอร์เบียในทุกๆปีอย่างน้อยค่าจ้างก็น่าที่จะถูกกว่านี้ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่าฉันไม่ต้องการให้สหพันธ์ของเรายังคงจ่ายเงินให้กับกุยเดตติที่ได้มีคำพูดเหล่านี้และก็เก็บเขาไว้เป็นเฮดโค้ชของทีมต่อไป ส่วนคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมต่อประเด็นนี้ว่า ทีมของเรามีศักยภาพพอที่จะเอาชนะในแมตช์นี้ได้ เรามีผู้เล่นที่เก่งกันมาก แต่นี่มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อโค้ชนั้นยอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่ก่อนแข่ง ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยความไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ด้วยว่า อาร์ตนี่คุณพูดอะไรกัน แล้วเซอร์เบียล่ะ เอาชนะอเมริกาได้อย่างไร เพิ่งจะรับรู้ว่าเรามีโค้ชที่ลงสนามเพื่อแพ้อย่างนั้นหรือ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองถึงเรื่องนี้ว่า เราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับ Italy แล้วเซอร์เบียเนี่ยทุบ ยู เอส เอ เพราะว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับอเมริกาอย่างนั้นหรือ นี่มันขึ้นอยู่กับโค้ชแต่ว่าคุณคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่ได้เกิดขึ้นกับทีมเรากุยเดติ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองคล้ายกันไปอีกว่า ยู เอส เอ เนี่ยต้องแพ้กับเซอร์เบียที่ไม่มีบอสโควิดเพราะว่าทีมเซอร์เบียนั้นเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เกมของพวกเขา แต่คุณกลับบอกว่าเราไม่อยู่ในระดับเดียวกันกับ Italy นี่คุณหมายความว่าอย่างไร เรายอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างนั้นหรือ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาตำหนิต่อไปว่า ฉันไม่คิดว่าคุณเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะชนะได้ คุณยอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่ต้น แบบนี้ความสำเร็จจะไม่มาถึงได้หรอก ฉันคิดว่าคุณออกไปเถอะเมื่อมันถึงทางตัน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า การพูดอะไรแบบนี้มันอัปยศ เราต้องกำจัดชายคนนี้โดยด่วน พอแล้วก็คือพอแล้ว ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบอกความรู้สึกเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่า ฉันจะต้องพูดว่ากุยเดติควรออกไปจากทีมชาติ แต่เขาก็ควรจะไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวด้วยความข้องใจว่า เราสามารถชนะ Italy ได้เมื่อหนึ่งเดือนก่อน เราได้เซตจากอเมริกาด้วยแล้วก็แพ้อย่างหวุดหวิด แต่พอแพ้ก็ฝังทีมตัวเองแบบนี้เลย เรามีแผน B หรือการ rotation บ้างหรือเปล่าล่ะ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า คุณไม่ได้พูดอะไรแบบนี้เลยตอนที่เราเอาชนะพวกเขาได้ สามต่อศูนย์ ในตอนเริ่มต้น VNL แต่เมื่อเราเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ เรากลับไม่อยู่ในระดับเดียวกันกับพวกเขาอย่างนั้นหรือ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ว่า ฉันคิดว่าเขาคงต้องการจะหมายความว่าเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับอีโกนู ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่มีความข้องใจไปอีกว่า นี่มันคืออะไรกัน ลีก Italy เอาผู้เล่นของเราไปเล่น แต่คุณบอกว่าผู้เล่นของเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติ Italy อย่างนั้นหรือ ผมสงสัยว่าชายคนนี้เป็นพวกชาตินิยมและละทิ้งเกมหรือเปล่า ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาสับต่อไปว่า มันเป็นไปอย่างที่คุณคาดไว้อย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าคุณไม่ไปคุมทีมในแมตช์นี้ อย่างน้อยชาวตุรกีน่าจะมีความหวังกันนะ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องไล่ชายคนนี้ออกไปในทันที เพราะโค้ชที่กล้าหาญกว่านี้น่าจะสามารถพาทีมเอาชนะในแมตช์นี้ได้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความข้องใจว่า ถ้าเกมมันเป็นไปตามที่คุณได้คาดการไว้ แล้วทำไมคุณถึงไม่ระมัดระวังล่ะกุยเดติ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลของพวกเขาที่ได้มองถึงเรื่องนี้ในทางที่ต่างออกไปครับว่า ในตอนนี้ชายคนนี้ได้กลายเป็นคนผิดเพราะว่าเขาพูดความจริง ให้ผู้เล่นของเราได้หันหลังกลับและก็มามองตัวเองเถอะ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งไปนิดหนึ่งว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับชัยชนะหรือว่าความพ่ายแพ้นะ แต่มันเกี่ยวกับความผิดพลาดกันง่ายๆอย่างมากมายทั้งที่เล่นด้วยกันมาตั้งกี่ปี และโค้ชก็ดันมาอธิบายว่ารู้อยู่แล้วว่าจะต้องแพ้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นต่อไปด้วยความไม่สบอารมณ์นักด้วยว่า ชายคนนี้เนี่ยพูดง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไร เรานั้นเป็นชนชาติแห่งวอลเลย์บอลนะ แล้วเพราะอะไรล่ะ เราถึงไม่อยู่ในระดับเดียวกันกับ Italy เราไม่ได้มีลีกวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดหรอกหรือ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องว่า เราต้องการโค้ชชาวตุรกีที่ฉลาด เราไม่ต้องการโค้ชชาวอิตาเลียนอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า ในฐานะของโค้ชแล้ว ถ้าพูดออกมาแบบนั้นทั้งที่เล่นอยู่ในบ้านตัวเอง มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ตุรกีนั้นจะหยุดลงทุนกับพวกนักกีฬาต่างชาติในลีก และปล่อยให้นักกีฬาของตัวเองได้ลงสนาม ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่านี่มันเป็นความผิดของคุณนะกุย คุณมีความเฉยเมยแปลกๆ ถ้าคุณเล่นด้วยความ aggressive ผมคิดว่า Italy ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงอย่างที่คุณได้ยอมรับ คุณแค่เล่นแบบ passive มากเกินไป ส่วนแฟนลูกยางคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยความไม่พึงพอใจไปอีกด้วยว่า เราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับพวกอิตาเลียนอย่างนั้นเหรอ พวกเขาควรที่จะถอดถอนชายคนนี้ออกจากวากิฟแบงค์และก็ทีมชาติซะ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความรู้สึกส่วนหนึ่งจากเกือบพันคอมเมนต์ของแฟนลูกยางชาวตุรกี ถึงคำกล่าวในครั้งนี้ของโค้ชชาวอิตาเลียนอย่างจิโอวานนี่ กุยเดตติ ที่เป็นดราม่าเล็กๆ น้อยๆ หลังเกมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศระหว่างเจ้าบ้านตุรกีกับทีมชาติ Italy ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกัน เป็นควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเพื่อความบันเทิงในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ